โอเคครับ พบกับแชนแนลกองร้อยลั่นทุ่งครับ มื้อนี้ครับลูกพี่ครับ โอ้ เที่ยวแรกครับพี่น้องครับ เล่นโบครับ เล่นโบมื้อนี้ ขอบคุณอ้ายไส้ครับ มื้อนี้ คูโบต้า 36 แรงครับ อ้ายไทยผมนะครับ ครับ เอาพี่น้อง เบิ่งกันนะ เสี่ยโป้ง เสี่ยโป้งสิลองจักบาทก็เด้อโบเนี่ย แล่นแฮงโพด แล่นแฮงโพด จักบาทก่อนพี่น้อง สุดยอดครับ ผู้ใดการอีหลีวะลูกพี่ โอเคครับพี่น้อง ก็ให้ลูกพี่ขึ้นได้ให้นะครับ ก็ล่องเรียบร้อยครับมื้อนี้ นานๆทีครับ สายแดงมาเจอสายส้มครับมื้อนี้ มาเหยียบโบจักหน่อย โอ้ เป็นบุญอีหลีครับ ได้เล่นโบมื้อนี้ รถเจ้าของโบบ่มี จูนแต่ปั๊มนะครับ ก็ได้แต่ซ้ำนี่แล้วนี่ครับ โบ สปริงใช้อันของช่างชัดบ่ สปริงช่างชัดนะครับ โบช่างกี้ครับ แต่ผมเจียวของช่างบิ๊ก เพราะมันหูจักกันครับ หูจักกันในเฟซดอกก่อนนะ สิไปเบิ่งอีกอยู่ครับ หลายช่างอยู่ ซื้อมาจักบาทก็ได้
ตอนเขาซื้อ 6,500 ตอนนั้น
แยกท่อ
ตั้งเอง งานพร้อมท่อเลย ของสั่ง
นะครับ น้อยๆ ก็จิ๋วครับ เห็นตั้งแต่ยามเกี่ยวข้าวพุ้นครับ มื้อนี้ มื้อว่าสิไปนาก็เลยมา บ่ไปแม่นดอกนา <laughs> มาเบิ่งลูกพี่ไถว่ะ
ตัวจะไปตัดต่อ
ครับ โบม่วนครับพี่น้องครับ โบม่วน ก็บ่ถือว่าม่วนหลาย แต่ว่าสำหรับคนบ่มีโบนั่น มันม่วนนะ
ตาละ อันละ 59 บาทก็มีเด้อล่ะ เงินสีแดง
<laughs> ละ 19 บาทที่เงินสีแดง
เดี๋ยวภาษาเรียนโบ
โอ้ ผู้สาวเรียนมีหลายอยู่ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เป็นบุญครับของทีมงานกองร้อยครับ ขอบคุณครับ